สวัสดีครับ Q TAYMEE ครับ และคลิปนี้เรามารีวิวกันกับหูฟังตัวนี้ edifier TWS1 Pro 2 นะครับ หรือว่า Pro Gen 2 นั่นแหละนะครับ เป็นรุ่นที่ 2 ของตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ กับราคาที่ได้มาและฟีเจอร์ที่จัดเต็มมาครับ ราคาเขาอยู่ที่ 1,489 เท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวมีโปร 12 12 มาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าผมเอาไปรีวิวใช้งานมาที่ประเทศญี่ปุ่นที่ผมเพิ่งไปเที่ยวมาเลยนะฮะ เห็นราคาพันกลางๆแบบนี้แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าใส่ ANC มาให้หรือว่า Active Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคานี้หายากมากๆที่จะใส่มาให้นะครับ แถมยังสามารถควบคุมแบบ Touch ได้ด้วย อันนี้ก็ใส่มาให้นะครับ มี rate การกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 และความสามารถอื่นๆ มีอะไรกันอีกไปรีวิวกันเลยครับ
ของในกล่องของ edifier TWS1 Pro 2 นะครับ นอกจากเจ้าตัวหูฟังกับเคสแล้วเนี่ย ก็จะมีสาย USB A to C รวมไปถึงตัวจุกยางอีก 3 ขนาดต่างหากนะครับ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 4 ให้เราเปลี่ยนไซส์ได้ ดีไซน์นี้ถ้าพูดถึงเคสก่อนก็คือมาแบบมินิมอลสุดๆนะครับ จะเห็นเลยว่าเรียบมากๆ แล้วก็มากับวัสดุเป็นพลาสติกผิวเงาครับ โดยที่จะมีไฟแจ้งสถานะอยู่ทางด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยก็จะมีการสลักเป็นแบบว่าบุ๋มลงไปเลยนะ เป็น edifier ครับ ก็คือยี่ห้อของเขา ด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มอยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับรีเซ็ตนั่นเองครับ แล้วก็ทางด้านหลังครับก็มากับ USB-C ไว้ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง วัสดุผิวเงาแบบนี้มันก็สะท้อนไฟสวยดีนะครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียในเรื่องของการที่เวลาใช้ไปนานๆ หรือว่าแบบมีการขูดขีดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรอยได้ง่ายนั่นเองครับ เปิดฝามาก็จะเจอกับตัวบัตรหรือว่าตัวหูฟังนั่นเองนะครับ และสีที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็เป็นสีฟ้าครับ หูฟังเขาเป็นทรงบัตรนะครับ หรือว่าเป็นทรงเรียกว่าง่ายๆว่าทรงถั่วแล้วกัน ก็คือจะไม่มีก้านขาหรืออะไรเลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปในหูได้เลย แล้วก็ตัววัสดุตัวเครื่องนะครับ จะมีส่วนที่เป็นเงาตรงบริเวณโลโก้ ตรงนั้นเป็นที่สัมผัสควบคุมด้วย แล้วก็ส่วนรอบๆตัวเครื่องนะครับ จะเป็นวัสดุแบบด้านนั่นเองฮะ ก็ให้การสัมผัสจับที่เรียกว่ามั่นคงขึ้น และหูฟังแต่ละข้างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างขวาครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับว่าหูฟังเป็นแบบ in-ear ครับ ก็จะมีจุกยางนะฮะ ซึ่งก็อาจจะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าแกะกล่องมาเนี่ย ถ้ารวมไซส์ทั้งหมดให้เปลี่ยนขนาด จุกยางได้เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 4 ไซส์ด้วยกันนะครับ ก็เลือกขนาดให้มันพอดีครับ จะได้ใส่สบายๆกัน ไม่ธรรมดาครับกับการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 ใส่ออกกำลังกายกันเหงื่อกันละอองน้ำได้อีกด้วยสเปคตัวนี้เขาอัปเกรดมาจากตัวก่อนอย่าง edifier TWS1 Pro นะครับ ตัวนี้ tws1 Pro 2 เนี่ย ก็อัพเรื่องของขนาด driver นะครับ มาเป็น 10 มิลจากตัวก่อนอยู่ที่ 6 มิลเท่านั้น ซึ่งเรียกว่าใหญ่ขึ้นเกือบ 50% นะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่าเสียงต่างๆจะดีขึ้นนะครับ คุณภาพต่างๆแบบ up ขึ้นแน่นอน อย่างที่บอกนะฮะว่าผมเอาไปใช้งานตอนเที่ยวญี่ปุ่นอยู่นะครับ เวลาเดินทางต่างๆนะฮะ ก็ฟังเพลงไปใช้งานเนี่ย เรื่องของแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ดีเลย ซึ่งอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยเสียงมันจะดัง ผมก็จะเปิด Active Noise Cancellation ตลอดนะครับ ก็จะทำให้ใช้งานต่อการชาร์จ 1 ครั้งได้ 4 ชั่วโมงติดต่อกันนะครับ แล้วก็สามารถบวกกับแบตเตอรี่ที่อยู่ในเคสได้อีก 12 ชั่วโมง ก็รวมทั้งหมดเป็น 16 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าใครใช้ในที่ที่แบบเสียงไม่ได้ดังมาก ไม่ได้เปิด Active Noise Cancellation เนี่ย คุณก็จะสามารถใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บวกกับแบตเตอรี่ในเคสได้อีก 18 ชั่วโมงครับ ก็จะรวมทั้งหมดเนี่ยก็เป็น 24 ชั่วโมงครับ และที่เด็ดตัวนี้ก็คือราคาเบาๆ แต่ว่าให้ ANC หรือว่า Active Noise Cancellation มานะครับ ซึ่งผมเอาไปใช้อย่างการนั่งรถไฟต่างๆเนี่ยเสียงมันดัง มีคนคุยกัน มีเสียงรถไฟอะไรเนี่ย ก็ตัดเสียงต่างๆได้ดีนะครับ ก็คือไม่ได้เงียบสนิทหรอก แต่ว่าก็คือลดการรบกวนไปได้เยอะเลย ซึ่งเขาตัดเสียงรบกวนได้สูงถึง 43 เดซิเบลนะครับ ด้วยราคานี้ผมว่าเพียงพอแล้วล่ะ คุ้มมากๆ เขามีระดับในการตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ตั้งแต่ High Noise Cancellation เลย ซึ่งผมใช้เป็นส่วนใหญ่ก็คือตัดสูงสุดเลย 43 เดซิเบลนะครับ แล้วก็ลองลงมาใครอยากจะปรับลงมาก็เป็น Low Noise Cancellation ลงมาอีกก็จะเป็น Wind Reduction นี่ก็ตัดเสียงลมทั่วไปนะครับ และเขาก็มี Ambient Sound Mode มาให้ด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้ชัดเจนครับ ซึ่งเราสามารถปรับความดังของการได้ยินเสียงรอบข้างได้ด้วยนะครับ -3 ไปจนถึง +3
ตอนนี้เปิด Ambient Sound แล้วนะครับ ก็จะคุยกับคนข้างๆรู้เรื่องละ
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ได้ยินไหม
ได้ยิน อับดุล
ฮะ
แถมยังมีเซ็นเซอร์ที่หูฟังนะครับ ถ้าเราถอดหูฟังออกเนี่ย คอนเทนต์หรือเพลงที่เราเล่นก็จะหยุดอัตโนมัติเลย แล้วพอใส่กลับเข้าไปก็จะเล่นต่อครับ ดีมากๆ
edifier TWS1 Pro 2 นี่ถ้าในเรื่องของเสียงนะครับในการฟังเพลงมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะกับแนวอย่างป๊อปกับร็อกนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งที่โอเคพอได้ก็ได้อยู่อ่ะ EDM นะฮะก็ได้อยู่นะครับซึ่งต้องบอกว่าหูฟังทำมาชัดเจนมากๆในเรื่องของแนวเสียงนะครับเพราะว่าในโหมดของ EQ ของเขาเนี่ยในแอปพลิเคชันสามารถปรับได้นะครับก็จะมีป๊อปให้เลือกมีร็อกให้เลือกแล้วก็มี classical ให้เลือกนะครับแล้วก็ด้วยความที่ผม test แล้วก็คือเหมาะกับ 2 แนวนี้จริงๆป๊อปกับร็อกนะครับส่วน EDM เนี่ยก็จะลองลงมาอีกระดับหนึ่งแต่ก็ได้อยู่สำหรับใครที่ชอบฟังแนว EDM ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใครที่ชอบเบสเนี่ยตัวนี้ก็มีให้นะครับก็คือมีมาเป็นลูกๆนี่แหละให้เราได้ฟังกันนะครับเสียงกลางก็โอเคใช้ได้นะครับแล้วก็เสียงร้องก็ชัดเจนดีนะครับด้วยราคานี้คุณต้องเข้าใจว่ามันไม่คงไม่ได้ไปดีเท่าตัวราคา 5-6 พันหรือว่าเป็นหมื่นอยู่แล้วนะครับด้วยราคา 1,400 กว่าบาทเนี่ยแต่ว่าได้เสียงระดับนี้ผมให้ผ่านให้เยี่ยมเลย ถือว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคา
ในส่วนการคุยโทรศัพท์นะครับต้องบอกว่าเขามีระบบตัดเสียงรบกวนด้วย AI ด้วยทำให้การคุยโทรศัพท์ของคุณนั้นชัดเจนคมชัดยิ่งขึ้นนะครับจากการที่เอาไปใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็คมชัดในสภาพแวดล้อมที่กลางๆนะครับอย่างในร้านกาแฟก็เสียงดังระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แบบดังเวอร์อะไรมากมายลองไปฟังการ test ไมค์ดูครับและนี่คือการ test เสียงนะครับจากหูฟัง Edifier TWS1 Pro 2 นะครับโดยที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างเงียบนะครับไมค์เป็นยังไงบ้างลองฟังกันดูนะครับสวัสดีครับผม Q TAYMEE ครับและนี่คือการ test ไมค์นะครับของ edifier TWS1 Pro 2 ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวนนะครับมีเครื่องฟอกอากาศที่ผมเปิดแบบแรงสุดเลยแล้วก็มีการเปิด YouTube อยู่ข้างๆด้วยนะครับเป็นการรบกวนดูเสียงไมค์เป็นยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับผม Q TAYMEE ครับสำหรับคนเล่นเกมเองก็มีเกมโหมดมาให้ด้วยนะครับเมื่อเปิดแล้วเนี่ยเสียงก็จะ delay น้อยลงครับจากการ test แล้วเนี่ยผมต้องบอกว่ายังรู้สึกนะยังรู้สึกว่า delay อยู่หน่อยๆนะครับผมอาจจะยังไม่ได้แบบว่าลดเวลาลงมาได้ดีแบบจนไม่รู้สึกนะครับอันนี้ผมแจ้งไว้เลยแล้วกันว่ารู้สึกหน่อยๆอ่ะใครที่จะซื้อไปเล่นเกมนะครับก็จะมีข้อสังเกตนี้นิดนึงในการควบคุมระบบสัมผัสนะครับก็จะอยู่บริเวณโลโก้เงาๆตรงนี้ให้เราสัมผัสนะครับซึ่งค่าเริ่มต้นคำสั่งอะไรบ้างลองมาชมกันแต่2ครั้งที่หูขวานะครับก็จะเป็นการเล่นแล้วก็หยุดคอนเทนต์หรือว่าเพลงที่เล่นอยู่แต่3ครั้งที่หูขวาก็จะเป็นการเล่นเพลงถัดไปครับแตะ2ครั้งที่หูซ้ายนะครับเป็นการสลับโหมดการตัดเสียงรบกวนต่างๆแตะ3ครั้งที่หูซ้ายครับเป็นการเปิดปิดเกมโหมดนั่นเองตัวคำสั่งระบบสัมผัสเนี่ยสามารถมาปรับที่แอปพลิเคชันได้ทั้งซ้ายและขวานะครับก็คือปรับคำสั่งได้เลยว่าแตะ2ครั้งจะให้ทำคำสั่งอะไรนะครับแล้วก็รวมไปถึงแตะ3ครั้งด้วยจะให้เป็นคำสั่งอะไรได้ทั้งหูซ้ายหูขวาครับถอดหูฟังวางไว้ไหนไม่รู้ก็มีไฟล์ My Earbud นะครับก็ให้กด Search ได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะส่งเสียงแหลมนะครับออกมาจากเจ้าตัวหูฟังของเราครับซึ่งมันเป็นเสียงแหลมที่ทำให้เราแบบมันสะกิดหูเราอ่ะมันจะทำให้หูเราเจ็บนิดๆนะฮะในที่ผมฟังนะก็จะทำให้เราตามหาเสียงนั้นแล้วก็หาเจอได้นะครับ
ถือว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับเรียกว่าพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนนะครับแล้วก็มาในราคาที่เรียกว่าเอื้อมถึงเลยราคาพันกลางๆเท่านั้นแต่อย่างที่บอกก็คือให้ฟีเจอร์ต่างๆมาดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวน ANC นะครับหรือว่าระบบการทัชสัมผัสก็ยังใส่มาให้ใส่ออกกำลังกายก็ได้นะครับมีการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 และแบตเตอรี่เองก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคานี้นะครับสามารถฟังได้ยาวนานอาจจะไม่ได้แบบยาวนานเวอร์วังอะไรแต่สำหรับผมถือว่าดีมากๆนะครับอย่างการปิด ANC เองก็สามารถฟังได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยคุยโทรศัพท์ก็ชัดเจนน่าพอใจนะครับรวมไปถึงมีเกมโหมดให้อีกด้วยครับโอ้ยคุ้มสุดคุ้มครับ Edifier TWS1 Pro 2 ตัวนี้นะครับราคา Flash Sale ที่จะถึงนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือ 1489 บาท สามารถซื้อได้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ซึ่ง Lazada ผมมีลิงก์โค้ดลดราคาเพิ่มเติมอีก 250 บาทให้ด้วยก็ไปคลิกกันได้นะครับ และสำหรับช่องทาง Shopee ก็มีโค้ดนะครับขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ให้ลดได้เพิ่มอีก 250 บาทเช่นกันครับ ลิงก์สั่งซื้อทั้ง 2 ช่องทางทิ้งไว้ในแคปชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปกดกันได้เลย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นหรือคำถามอะไรเกี่ยวกับ edifier TWS1 Pro 2 ตัวนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์มาได้เลยมาคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับผม Q TAYMEE ครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมาฝากกันอีกนอกจากหูฟัง ช่วงนี้รีวิวหูฟังเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาฝากอื่นๆอีกก็ติดตามให้ดีละกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ